สมุนไพรไทย ว่านหางจระเข้ กับสรรพคุณสมุนไพรพื้นบ้าน สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ ว่านหางจระเข้ ใช้เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ในคลิปนี้ ไลท์นี่ดอทคอม จะมาแนะนำส่วนที่ใช้ทำสมุนไพร คือวุ้นในใบ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ว่านหางจระเข้ช่วยบรรเทาอาการไฟลวก น้ำร้อนลวก น้ำมันลวก แน่นอนว่าเมื่อเกิดอาการเหล่านี้ ทุกคนไม่ควรพลาดสมุนไพรว่านหางจระเข้นะคะ เราไปรู้จักวิธีการใช้เลยค่ะ ถ้าหากเกิดไฟลวก น้ำร้อนลวก น้ำมันลวก ในระดับที่ผิวหนังยังไม่ถูกทำลาย ไม่มีตุ่มพอง ไม่มีหนังหลุด มีอาการปวดแสบปวดร้อน ให้รีบประคบด้วยน้ำเย็นหรือน้ำแข็ง เพื่อดับพิษร้อนในขั้นแรกนะคะ จากนั้นนำใบว่านหางจระเข้ปอกเปลือกให้เหลือแค่วุ้นใสๆ แล้วล้างยางสีเหลืองด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด ฝานเป็นแผ่นบางๆ นำไปวางบนแผล วางให้ทั่วบริเวณแผล เพื่อลดอาการปวดแสบปวดร้อน พันด้วยผ้าพันแผล ว่านหางจระเข้ควรใช้ภายใน หก ชั่วโมงหลังจากปอกแล้ว และควรเปลี่ยนวุ้นว่านหางจระเข้เมื่อยังรู้สึกแผลร้อนขึ้น และทำทุกวันจนกว่าแผลจะหายนะคะ สอง ช่วยบำรุงผิว ป้องกันสิว ป้องกันฝ้า รักษาผิวที่ถูกแดดเผา ใครที่อยากให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ไม่ควรพลาดนะคะ เราไปรู้จักวิธีการใช้เลยค่ะ ทำเองได้ง่ายๆ เริ่มจากนำใบว่านหางจระเข้ปอกเปลือกให้เหลือแค่วุ้นใสๆ แล้วล้างยางสีเหลืองออกให้หมด นำมาหั่นชิ้นบางๆพอกหน้า หรือคั้นน้ำแล้วทาทั่วหน้าหรือทาบริเวณที่ต้องการ แล้วทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ทำแค่นี้ผิวก็สวยแล้วค่ะ ข้อควรระวัง ในการใช้สมุนไพรพื้นบ้าน ว่านหางจระเข้ หนึ่ง ว่านหางจระเข้ไม่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อ ดังนั้นหากพบว่าแผลมีการติดเชื้อควรไปพบแพทย์ สอง ก่อนใช้ว่านหางจระเข้ ทดสอบดูว่าแพ้หรือไม่ โดยเอาวุ้นทาบริเวณท้องแขนด้านใน ถ้าผิวไม่คันหรือแดงก็ใช้ได้ค่ะ สาม ควรล้างยางสีเหลืองที่ติดมากับวุ้นออกให้หมดนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อผิวหนังได้ อาการแพ้จะมีผื่นแดงบางๆ หรืออาจมีอาการแสบร่วมด้วย ถ้าพบอาการดังกล่าว ให้รีบล้างออกด้วยน้ำสะอาดและเลิกใช้ทันทีนะคะ สี่ การใช้ว่านหางจระเข้ในรูปแบบสมุนไพร อาจจะไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปนะคะ จึงควรศึกษาข้อมูลการใช้ที่ถูกวิธีเสมอค่ะ ว่านหางจระเข้กินได้หรือไม่ ว่านหางจระเข้กินได้นะคะ นำว่านหางจระเข้ทำขนมหวาน เริ่มจากนำใบว่านหางจระเข้ปอกเปลือกให้เหลือแต่วุ้นใสๆ นำวุ้นว่านหางจระเข้มาล้างยางสีเหลืองออกให้หมดล้างให้สะอาดนะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า จะหั่นเป็นเส้นๆ หรือหั่นตามต้องการก็ได้ค่ะ แล้วต้มน้ำเชื่อม เมื่อน้ำเชื่อมเดือด ใส่วุ้นว่านหางจระเข้ลงไป ต้มต่อไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที ยกลง ปล่อยไว้ให้เย็น ตักใส่ถ้วยเติมน้ำแข็ง สรรพคุณทางสมุนไพรว่านหางจระเข้ มีฤทธิ์เย็น ช่วยคลายร้อนในร่างกายได้นะคะ สมุนไพรพื้นบ้านว่านหางจระเข้ จะมีประโยชน์เมื่อใช้อย่างถูกต้องนะคะ ด้วยรักและห่วงใย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอทคอม ขอขอบคุณค่ะ